19 ปีสถาบันอาสมศิลป์สู่สถาบันร่วมพัฒนาสังคม
สวัสดีครับอาจารย์ยักษ์ครับ วันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
สวัสดีครับ ก็วันนี้บรรยากาศดีเยี่ยม แล้วก็เป็นสถาบันการศึกษาที่ถือว่าเป็นของทุกคนจริงๆ โดยเฉพาะโลกที่กำลังมีปัญหา เพราะฉะนั้นทุกที่ที่มีปัญหาเลยมันกลายเป็นห้องเรียนของเรา วันนี้เป็นวันที่อาสมศิลป์เนี่ยกำลังเป็นหนุ่ม อายุ 19 ปี เต็มย่างเขา 20 แล้ว เพราะฉะนั้นเรากำลังเป็นหนุ่ม ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน มีการเรียกว่าพลิกโฉมอะไรมากพอสมควร แล้วก็จากการประชุมสภามหาลัยครั้งนี้สภาสถาบันครั้งนี้ มาเห็นว่างานพลิกโฉมของเราเนี่ยมันพลิกทุกอย่างจริงๆ พลิกวิธีคิด mindset พลิกระบบการจัดการระบบการเรียนรู้ พลิกห้องเรียน พลิกครู คือคนคิดว่าคนจบปริญญาเนี่ยไปเป็นครู ที่จริงคนจบปริญญาเนี่ยไปเป็นนักเรียน ไปเรียนรู้ภูมิปัญญาของชาวบ้าน ซึ่งอยู่ไกลแค่ไหนเราก็ต้องไปหาเขา เพื่อไปหาองค์ความรู้จากเขามา และก็มาค้นหาว่ามันจะไปหยุดวิกฤตของโลกนี้ได้อย่างไร ปัญหาวิกฤตครั้งเนี้ย คนที่มีการศึกษาระดับปริญญาทั้งหมดเลย จนถึงปริญญาเอกหรือเหนือปริญญาเอกเนี่ยกำลังจะเอาตัวไม่รอดทั่วโลก อย่างอเมริกาอังกฤษยุโรปหรือแม้แต่ญี่ปุ่นเนี่ยที่โอ้โหสร้างทฤษฎีขึ้นมาจนโลกทั้งโลกวิ่งตามเนี่ยกำลังไปไม่รอดทุกประเทศ
ครับ
กำลังเจอวิกฤตเงินเนี่ยกำลังกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ซึ่งถือเงินอยู่ล้นมือล้นกระเป๋าเนี่ยแต่ว่าเอาชีวิตไม่รอดคนที่เอาชีวิตรอดอยู่ได้อย่างสบายทั้งนี้เงินเขาก็ไม่มีอยู่ในมือมันกลายเป็นชาวบ้าน
อันนี้เป่าง่าย
ถ่ายรูปกับแม่แม่หน่อยเอายืนถ่ายรูปกับแม่แม่ถ่ายรูปกับแม่แม่ ขอบคุณค่ะ
อีอไป
อีอเอาใหม่หนึ่งสองสาม
อีอไป ว่าจำได้ เจ้า เจ้า
เออแปลว่าสวัสดี
นั้นที่นี้บรรยากาศของอาสมศิลป์จึงเต็มไปด้วยคนที่จากทะเลไปจนถึงยอดดอย มาเรียนรู้ร่วมกันมาแลกเปลี่ยนกัน แล้ววันนี้รู้สึกประทับใจมากครูบาอาจารย์เราเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อะไรเนี่ย ก็เริ่มรู้สึกว่าเออองค์ความรู้ที่เราเรียนมาอายุมากก็พอสมควรแล้วเนี่ยมันก็เริ่มมันเอาชีวิตไม่รอดนะการเรียนรู้จากชาวบ้านซึ่งก็เป็นแนวทางที่พระเจ้าแผ่นดินสอนมาแล้ว ทำให้ดูมาแล้วนี่แหละมันจะทำให้ชีวิตเรารอดแล้วก็กระแสวันนี้เชื่อมั่นว่าคนทุกระดับเลยในสังคมจะหันหน้ามาหากันเหมือนกับที่พระเจ้าแผ่นดินเคยตรัสไว้ว่าสามัคคีเป็นพลัง ค้ำจุนแผ่นดินไทย
ที่นี่จึงเป็นพื้นที่ให้นักศึกษาชุมชนและภาคีเครือข่ายได้ร่วมแลกเปลี่ยนแบ่งปันผลการเรียนรู้จากโจทย์ท้าทายของโลก
แต่ก็ทำได้นะครับ
ไม่ยากแต่นิ้วเราจะต้องแข็งแรง
ต้องใช้แรงในการดึงด้วยพี่มันต้องใช้กดใช้ดึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ทั้งดอกหญ้าทั้งเชือกหวายทั้งด้ามหวายพี่มันก็ได้จากในสวนเราที่เราเก็บไว้ไงครับ จากการปลูกป่าของเราทั้งนั้นที่สุราษฎร์ครับ
สุราษฎร์
อยู่ในสวนทุเรียนเลยก็จากสวนทุเรียนตอนนี้กลายเป็นป่าทุเรียนแล้วครับ
รอบนี้พาเยาวชนมาด้วยเหรอครับ
รอบนี้เอาเยาวชนมาทั้งหมด 5 โรงเรียนครับก็เยาวชน 15 คนเพื่อที่จะให้มาดูงานแล้วก็ได้เอาความรู้ที่ได้ครับกลับไปขับเคลื่อนในโรงเรียนแล้วก็ในชุมชนที่ตัวเองอยู่ครับแลกเปลี่ยนกันครับ
เยาวชนอะไรครับ
ค่ายต้นแบบวิถีเยาวชนสมดุลสุนทรี
จากนี้เราไปดูกิจกรรมของนักศึกษาสถาบันอาสมศิลป์กันบ้างครับ
มีอาสมศิลป์นะสามารถเรียนต่อ PhD ได้แล้วอิงก็
นี่คือกิจกรรมเล่นพิเศษของพี่อิง
ชอบกิจกรรมเด็กอยู่แล้วค่ะ
เมื่อการเรียนรู้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในตำรา กิจกรรมเล่นพิเศษเป็นการบันทึกการเรียนรู้ไว้ในความทรงจำ
พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมไหมพร้อมไหม
ต่อไปงานไม้ธรรมชาติ งานทำมือโดยพี่เก่ง
นี่ดู detail
ทำเอง
มีขายไหมมีขายไหม
มีครับ
ขายทางไหนครับ
ขายทาง IG ครับ
ขาย
หน้าเฟซก็มี
จัดค่ายโดยพี่เปียม
อะไรเนี่ย
เดินธรรมดาไม่ได้เราเดินไปไหนมาไหนอยู่แล้วนะคะ เราประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ แก๊งวัยรุ่นรวมตัวกันนะคะ จัดค่าย
ที่
มาบเอื้อค่ะ 21 ถึง 23 นะคะ มาร่วมกันเป็นคนดีนอกเวลา เป็นทีมอาสากำลังดีขับเคลื่อนกับกลุ่มวัยรุ่น มีโปรโมทแบบใหม่
โอเค
เวลาเป็นอะไรคะ
เด็กๆจ้าหนูไปนั่งกินนั่งกลางสนามหญ้าเลยลูก โอ้เรียกเพื่อนไปด้วย เรียกเพื่อนๆไปด้วย โอ้นอนกินเลยทีเดียวพอชอนกันดูดิ
วันนี้มันสะท้อนให้เห็นว่า 19 ปี เต็มเข้า 20 ปี ของเราเนี่ยจะทำให้ คนทั่วโลกนี่สามัคคีกัน เพื่อเอาชีวิต เอาสังคมตัวเอง เอาครอบครัวตัวเองให้รอดไปด้วยกันทั้งโลกครับ ก็มั่นใจว่า เป็นก้าวสำคัญของอาสมศิลป์ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ